สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา 8:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 เรื่องโภชนาการกับการกินดีมีสุข สมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นวันที่ 6-7 ตุลาคมนี้เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้งานวิจัยด้านโภชนาการและสุขภาพนำไปสู่การดูแลสุขภาพสร้างภาวะโภชนาการให้กับคนไทยอย่างยั่งยืน ถือเป็นเวทีสำคัญที่นักวิชาการนักวิจัยบุคลากรด้านสาธารณสุขและผู้ที่สนใจด้านโภชนาการได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้สร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนางานด้านโภชนาการของประเทศอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทรงฟังปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบายและยุทธศาสตร์โภชนาการในการควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD จากแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยกล่าวถึง4หัวข้อได้แก่นโยบายกับการเปลี่ยนผ่านของภาวะโภชนาการเริ่มจากโภชนาการมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กไทยเดิมที่มีภาวะขาดโภชนาการปัจจุบันดีขึ้นมากแต่มีเรื่องโภชนาการเกินจึงต้องทำให้เกิดสมดุลโภชนาการเพื่อสุขภาวะที่มีคุณภาพต่อไป สถานการณ์ด้านโภชนาการการขับเคลื่อนนโยบายด้านอาหารและก้าวต่อไปสู่การกินดีมีสุขลด NCD เพื่อสร้างความรอบรู้ให้ประชาชนไม่เฉพาะผู้ใหญ่แต่เริ่มตั้งแต่วัยเด็กและบูรณาการร่วมมือทุกภาคส่วนผลักดันนโยบายโภชนาการสู่ระดับท้องถิ่นเชื่อมโยงกับคณะกรรมการอาหารแห่งชาติเพื่อส่งเสริมการใช้ดิจิทัลเพิ่มประสิทธิภาพข้อมูลสร้างความรอบรู้เข้าถึงบริการสุขภาพและการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งร่วมมือขับเคลื่อนกับภาคีเครือข่ายและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเจ้าฟ้านักพัฒนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 นำเสนอพระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมโภชนาการและสุขอนามัยที่ทรงสนพระทัยและทรงรับสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยไว้ในพระราชูปถัมภ์ ที่ผ่านมาสมาคมได้น้อมนำพระราชดำริผ่านโครงการอันเป็นรูปธรรมเพื่อโภชนาการดีกับการกินดีมีสุขยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเช่นการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชนใช้โรงเรียนเป็นฐานนำ 8 องค์ประกอบหลักคือเกษตรสหกรณ์นักเรียนอาหารกลางวันเฝ้าระวังโภชนาพัฒนาสุขนิสัยบริการสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมและการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติมาดำเนินงาน จากกิจกรรมของโรงเรียนสู่การมีส่วนร่วมของชุมชนเกิดการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีไปยังครอบครัวและชุมชนเป็นแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชดำริเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและความมั่นคงทางโภชนาการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ในงานมีงานบรรยายการเสวนาและการนำเสนอผลงานวิจัยรวมทั้งการออกบูธนวัตกรรมด้านอาหารและโภชนาการพัฒนาเครือข่ายระหว่างนักวิชาการและภาคอุตสาหกรรมนำไปสู่การพัฒนางานด้านโภชนาการของไทยอย่างครบวงจร เวลา 14:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วลัย ณ ป้อมเพชรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมครุพักษ์แทนคุณแผ่นดินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและกราบบังคมทูลรายงานการจัดกิจกรรมการแสดงคีตะนาตยสดุดีเทิดไทยองค์วิจิตรศิลปินเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2567 เวลา 15:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์อาคาร 60 พรรษาราชสุดาสมภพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่า มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีดิจิทัลและคณะบริหารธุรกิจรวม 100 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตจำเป็นต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ดีจึงจะนำความรู้ความสามารถไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้กล่าวคือไม่ว่าจะทำงานใดก็ต้องศึกษาลักษณะขอบเขตและเป้าหมายของงานตลอดจนปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจชัดแล้วเลือกสรรวิชาความรู้ที่จะนำมาใช้ปฏิบัติและกำหนดวิธีการดำเนินงานให้เหมาะสมถูกต้องตรงกับงานกับสถานการณ์และปัจจัยแวดล้อมทุกอย่าง พร้อมกันนั้นก็ต้องดำรงตนในกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมอันดีงามมีขันติความอดทนและวิริยะความเพียรกล้าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาและความยากลำบากแต่พยายามปฏิบัติแก้ไขด้วยความสามารถและสติปัญญา วิธีการปฏิบัติดังกล่าวนี้นอกจากจะทำให้งานทั้งปวงสำเร็จผลอย่างสมบูรณ์แล้วยังเป็นการฝึกฝนตนเองให้มีวิจารณญาณที่เที่ยงตรงถูกต้องและมีความเข้มแข็งมั่นคงในจิตใจ อันเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะเกื้อกูลให้แต่ละคนประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืนทั้งในการประกอบกิจการงานและการดำเนินชีวิตด้วยจึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ต่อไป หลังเสร็จสิ้นการพระราชทานปริญญาบัตรพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวปรัชนีสิงห์ถมและพลเรือโทพิบูลศักดิ์บุญชูช่วยเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์การเรียนการสอนสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังและเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดายิ่งขึ้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคาร 615 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสื่อการสอนความปลอดภัยในการปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงอันตรายของนักเรียนนักศึกษา จำลองสถานการณ์ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนในสาขาวิชาต่างๆมี 12 สถานีได้แก่สถานีงานกลึงจำลองสถานการณ์การใช้เครื่องกลึงในชุดทำงานที่ไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่การเกิดอันตรายขณะปฏิบัติงาน สถานีการใช้ถังดับเพลิงจำลองการเลือกใช้ถังดับเพลิงให้ถูกต้องกับชนิดของเชื้อเพลิงขณะเกิดเหตุ สถานีงานเชื่อมจำลองการใช้อุปกรณ์การเชื่อมโลหะอย่างถูกต้องป้องกันการเกิดกระแสไฟย้อนเข้าสู่ถังแก๊สที่จะทำให้เกิดระเบิดได้ สถานีลิฟต์ยกรถจำลองการใช้ลิฟต์ยกรถในการซ่อมบำรุงรถยนต์ที่ถูกต้องต้องมีอุปกรณ์ค้ำยันป้องกันลิฟต์ทำงานผิดพลาดและร่วงหล่นลงมา สถานีการทำงานบนที่สูงจำลองการทำงานที่ต้องใช้บันไดและนั่งร้านต้องสวมอุปกรณ์สายรัดและสายคล้องให้ถูกต้อง และสถานีการแยกขยะฐานคัดแยกขยะตรงตามประเภทเพื่อสะดวกต่อการกำจัดและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทางนี้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเข้าร่วมโครงการ Thailand Vision Zero ตั้งแต่ปี 2564 เป็นยุทธศาสตร์ส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานมุ่งสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเชิงป้องกันขจัดสาเหตุของอันตรายและโรคจากการทำงานบูรณาการความปลอดภัยสุขภาพและความผาสุกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานให้เป็นศูนย์ในสถานประกอบการทุกระดับในปี 2567 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองทั้งเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัยกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานได้รับรางวัลระดับดีเด่น 7 ปีติดต่อกัน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคาร 605 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำผู้ทำคุณประโยชน์และบุคลากรสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก และทอดพระเนตรผลงานทางวิชาการของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีดิจิทัลสำนักวิชาศึกษาทั่วไปโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพงานพัฒนาและติดตามผลนักเรียนนักศึกษา งานวิจัยและวิรัชกิจและศูนย์บริการวิชาการ ปีนี้จัดแสดง2แบบช่วงแรกเป็นการถวายรายงานผลงานทางวิชาการโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ช่วงที่2เป็นนิทรรศการ 12 ชิ้นงานจัดแสดงให้เข้าใจกระบวนการได้ชัดเจนอาทิเบเกอรี่จากการทดแทนแป้งสาลีด้วยแป้งเมล็ดขนุนเครื่องดื่มคอมบูชาจากน้ำใบว่านกาบหอยและไซรัปจากกากรำข้าว โครงการวิจัยร่วมของมหาวิทยาลัยเฉิงตูกับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาออกแบบแอปพลิเคชันการท่องเที่ยวอัจฉริยะส่วนบุคคลติดตามผู้สูงอายุระหว่างการท่องเที่ยว การฝึกปฏิบัติงานต่างประเทศด้านอุตสาหกรรมอาหารที่สวิสและเยอรมนี ผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากตั๊กแตน อุปกรณ์แจ้งเตือนฝุ่นในเครื่องปรับอากาศ ชุดตรวจวัดอัตราความสกปรกบนแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ชุดตรวจสอบอาการเสียของเบรกรถยนต์ด้วยการวิเคราะห์เสียง ชุดเครื่องมือสำหรับล้างแอร์และตรวจสอบความสะอาดของระบบแอร์รถยนต์ ระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนคุณภาพน้ำ ระบบหล่อเย็นผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การเรียนรู้ด้านการคิดเชิงออกแบบ เพื่อพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร กรณีศึกษากลุ่มอาชีพด้านผลิตภัณฑ์อาหาร ในโครงการพัฒนาอาชีพนอกภาคการเกษตร ศูนย์ภูฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน และโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ แก่ครูอาจารย์และบุคลากร สถาบันโครงการบริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม ทั้งนี้การนำเสนอผลงานจากการเรียน นอกจากสะท้อนผลการเรียนรู้และความเข้าใจ อย่างช่วยพัฒนาทักษะการคิดการสื่อสาร และความมั่นใจในการแสดงออก รวมถึงการทำงานเป็นทีมอีกด้วย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัย